สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำ OKnitithep ครับ กลับมาคุยเรื่องหนังกันอีกแล้วหลังจากที่ไม่ได้คุยกัน 2 วันไปทำพอดแคสต์คุยเรื่องชีวิตส่วนตัวบ้างเรื่องอื่นบ้างเรื่องธรรมะบ้าง เรื่องภาษาไทยบ้างนะครับ พี่โอก็ทำคลิปได้หลายแนว แล้วยิ่งตอนนี้เราจะต้องลดการทำคลิปคุยเรื่องหนังลงด้วยเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังลุกลามบานปลายใหญ่โตในประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งขณะนี้ทำให้หนังหลาย ๆ เรื่องที่จะเข้าฉายในสัปดาห์ต่อไปนะครับ สัปดาห์วันที่ 22 และ 29 เนี่ยต้องเลื่อน ออกไป ตอนนี้ 10 เรื่องที่จะฉาย 2 สัปดาห์หน้าเลื่อนหายไป 2 เรื่องเรียกเลื่อนหายไป 6 เรื่องแล้วครับ เหลือแค่ 4 เรื่องหนังไทยไม่มีหนังญี่ปุ่นไม่มี เหลือหนังออสการ์ Promising Young Woman Judas and the Black Messiah แล้วก็ Collectors หนังเกาหลีกับอีกเรื่องหนึ่ง The Rescue หนังจีนนะครับ พูดถึงจีนเลย คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พูดถึงจีน จีน ตอนนี้กลายเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกมา 2 ปีติดต่อกันแล้วนะครับ นับตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดเมื่อปลายปี 2562 หรือปี 2019 จนได้ชื่อว่าเป็นโควิด -19 นี่แหละ จากนั้นตอนนั้นจีนหนักมาก แล้วเสร็จแล้วเมื่อแพร่ออกไปยังหลายประเทศทั่วโลก แล้วจีนก็กลับมาฟื้นฟู กลายเป็นว่าตอนนี้ประเทศจีนเป็นประเทศที่มั่นคงที่สุด ทั้งเรื่องความปลอดภัยในโรคภัยไข้เจ็บในทรัพย์สินเงินทอง จีนประกาศเมื่อปีที่แล้วด้วยว่า ประเทศเขาไม่มีคนยากจนหลงเหลืออยู่อีกแล้ว แม้แต่คนเดียวที่เป็นประชากรจีนที่ยากจนไม่มีเลยนะครับ ก็ ไม่เหมือนกับทุกประเทศขนาดประเทศที่เป็นอดีต ตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วนะสหรัฐอเมริกาอดีตมหาอำนาจ อันดับหนึ่งของโลก อดีตเจ้าโลกนี่แหละ เจ้าโลกก็หมายถึง ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ไม่ได้หมายถึงเจ้าโลก นั่นแหละ ก็อเมริกายังมีการแบ่งชนชั้น ยังมีการเหยียดยังมีคนยากจนเร่ร่อนจรจัด และหลังจากที่อเมริกาได้รับพิษสงของโควิด อเมริกาก็กลายเป็นอันดับหนึ่งของโลกที่ติดเชื้อมากที่สุด แล้วก็เสียชีวิตมากที่สุด แล้วเศรษฐกิจอเมริกาก็ย่ำแย่ตั้งแต่ยุคสมัยโดนัลด์ทรัมป์จนมาถึงโจไบเดนแล้ว ในวงการภาพยนตร์ของอเมริกาก็เหมือนกันต้องปิดโรงหนังไปยาวนานจนถึงขณะนี้ก็ยังเปิดไม่ครบนะครับ และมีทีท่าว่าจะ ปิดอีก ที่อเมริกาเนี่ยก็ลักกระปิดลักกระเปิดอย่างนี้แหละ ก็คือว่าพอ Tenet ฉายก็เปิดให้ Tenet อ้าวแล้วพอ Tenet ออกซาและคนไม่เข้าไปดูเรื่องอื่นก็ปิด Wonder Woman ฉายก็เปิดให้ Wonder Woman แล้วก็ปิด แล้วก็มา ก็อดซิลล่าคองฉายก็เปิดให้ก็อดซิลล่าคองเดียวพอก็อดซิลล่าคองซาก็ปิดอีก ครับก็รู้สึกจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะพี่โอจำไม่ได้ละ แต่ที่อเมริกาก็ยังทำเงินได้น้อยมากถ้าเปิดให้ Tenet ก็ยังได้แค่ 50-60 ล้านเปิดให้ Wonder Woman ได้ตอนแรกเปิดตัวดีกว่านะครับแต่ว่าได้นิดเดียว Tom and Jerry ยัง ก็ได้อยู่นะครับแล้วก็ยังมี Godzilla เนี่ยขณะนี้ล่าสุดฉายมาแล้ว 3-4 สัปดาห์ทำรายได้ไปแล้ว 80 ล้านและทำทีว่าจะเป็นหนังอันดับหนึ่ง ประจำยุคโควิดที่อเมริกาก็เป็นได้นะครับตั้งแต่ยุคโควิดเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่มีนาคม 2563 หรือ 2020 นะครับ ทำเงิน 80 ล้านนี่สูงกว่า Tenet ไปเป็น10 ล้านแล้วแล้วก็มีทีท่าว่าในหลายสัปดาห์นี้จะยังไม่มีหนังใหม่อื่นๆเข้า Mortal Kombat ก็คงจะไม่ทำเงินเท่าไหร่ในอเมริกาตอนสมัย พี่โอ Mortal Kombat ภาค เวอร์ชันแรกพี่โอเรียนมัธยมนะครับพอเด็กม.1 กับม.3 ตีกันเราก็เรียกว่า Mortal Kombat ก็เลยติดปากมา ก็เลยคิดว่าเรื่องนี้น่าจะทำรายได้เกิน100 ล้านเป็นเรื่องแรกในสหรัฐอเมริกาครับ หลังจากนั้นแล้วอเมริกาก็จะปล่อย หนังใหญ่หนังเล็กน้อยแบบหนังเล็กน้อยก็เอาไปลงสตรีมมิ่งไปลงทีวีไปส่วนหนังใหญ่ก็จะเปิดฉายพร้อมกันทั้งโรงภาพยนตร์แล้วก็ทั้งสตรีมมิ่งก็คือเขาก็ยังฉายแบบไม่เต็มระบบ แต่ที่จีน ตั้งแต่ตรุษจีนที่ผ่านมา ภาพยนตร์ทำรายได้สูงสุดของโลก ก็เกิดขึ้นที่จีนและทำรายได้ถล่มทลายเหนือกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วหนังที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับคือเรื่องนักรบ800หรือ The 800 รองลงมาก็ค่อยเป็นเรื่องอื่นๆเรื่องอะไรนะ Bad Boy for Life แล้วก็ Tenet ยังได้ต่ำกว่าดาบพิฆาตอสูรเลย สำหรับปีนี้ตอนนั้นนักรบ800ได้ประมาณ 700-800 แต่ว่าสำหรับปีนี้อันดับหนึ่งเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่ตรุษจีนเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่กุมภาพันธ์ เรื่อง Hi Mom ทำรายได้กว่า800ล้านเกือบจะ900ล้านและอันดับ2เข้าฉายพร้อมกันสัปดาห์แรกเป็นอันดับหนึ่งด้วยคือพี่จาพนม ครับ หลิวฮาวหรานแล้วก็หวังเป่าเฉียง พี่โอหวังเป่าตรง เป่าอย่างนี้อย่าไปเป่าใส่หน้าใครนะโดนจับนะ เพราะว่าเราทำร้ายร่างกายหรือพยายามฆ่าได้นะครับ พี่จามีหนังเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งถือว่าเป็นหนังที่พี่จาแสดงเป็นตัวละครหลัก ที่ทำรายได้สูงสุดในโลกก็ว่าได้เพราะว่าเรื่องที่สูงกว่านี้คือได้พันล้านเรื่อง Fast 7 พี่จาเป็นแค่ตัวประกอบเท่านั้นนะครับเราไม่พูดถึง Monster Hunter ซึ่งประเทศจีนไม่ฉายเห็นไหมว่าอิทธิพลของจีนขนาดไหน จีนไม่ฉาย Monster Hunter ทำให้ Monster Hunter เจ๊งแหลก สนิท สนิทสนิทสุดสุดจะสนิทไม่รู้ว่าเขาพลาดไปใส่บทภาพยนตร์ที่ อเมริกามันเป็นชาติเหยียดอยู่แล้วอะ อะไรได้เหยียดนิดเหยียดหน่อยเหยียดเห็นเหยียดเป็นเรื่องตลกนะครับเราก็ยังคงตามข่าวอเมริกาทุกวันนี้บางคนอาจจะคิดว่าพี่โอ เข้าข้างจีนมากกว่าอเมริกาก็มันก็เป็นธรรมดาแล้วพี่โอ มีเชื้อจีนอยู่1ใน8นะครับแต่ พี่โอไม่ชอบระบบการปกครองแบบจีนก็คือก็ยังไม่ชอบเผด็จการไม่ชอบคอมมิวนิสต์ และพี่โอก็ไม่ชอบเสรีประชาธิปไตยมากๆแบบอเมริกาไม่ชอบการเหยียดไม่ชอบความคิดไม่ชอบทัศนคติหรืออะไรหลายอย่างการไม่ดูแลตัวเองของอเมริกาและการดูถูกคนอื่นการคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าโลกไม่ชอบแต่พี่โอชอบหนังฮอลลีวูด มากมากกว่าหนังจีน แล้วพี่โอก็มีความคิดเช่นเดียวกับฮอลลีวูดปัจจุบันนี้ฮอลลีวูดปัจจุบันนี้พยายามที่จะเอาใจคนจีนมาก พี่โอคิดว่าเป็นไปได้ว่าในอนาคตถ้าอเมริกาไม่ฟื้นและจีนยังคงแข็งแรงอยู่อย่างทุกวันนี้ฮอลลีวูดก็คงจะย้ายมาที่จีน แน่นอนครับ ก็ดูอย่างก็อดซิลล่าขณะนี้ที่อเมริกาทำไป80ล้านที่จีนทำรายได้ไปแล้ว177ล้านเหรียญสหรัฐณขณะที่โพสต์นี้ สูงกว่าอเมริกาตั้ง 2-3 เท่า แล้วฮอลลีวูดก็ยังเอาใจชาวจีนหลายหลายหลายเรื่องเมื่อปีที่แล้วตอนช่วงที่ไม่มีหนังฉาย เอาแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคแรกกลับมาฉายทำเงินเป็นอันดับหนึ่งที่จีน ทำให้แฮร์รี่พอตเตอร์ภาคหนึ่งไม่ใช่อันนี้ครับพี่โอหยิบไม่สะดวกเพราะว่าตอนนี้มันไม่เป็นระเบียบนะครับเนื่องจากว่าพี่โอเอา CD DVD เนี่ยมาปล่อยขายเพราะว่าตอนนี้ไม่มีงานทำไม่มีมาม่ากินนะครับก็เลยต้องเอาของเก่าทรัพย์สมบัติส่วนตัวมาขายออกให้หมดก็ไม่ต้องห่วงว่าพี่โอจะเอาตัวไม่รอดเพราะว่าทรัพย์สมบัติพี่โอเนี่ย รวมๆแล้วซื้อมาในช่วงที่มีเงินใช้เงินไปน่าจะเป็นหลักแสนนะครับเอามาขายได้สักหลัก หมื่นก็ยังดีก็ยังน่าจะประคองตัวไปได้อีกยาวเพราะว่าพี่โอใช้เงินแค่วันละ30บาทได้เราชนะช่วยอีก ใช้วันละ60บาทก็ข้าว3มื้อนั่นแหละก็ พออยู่พอกินน่าจะอยู่ได้จนถึงสิ้นปี อีก2สิ้นปีนะครับก็ใช้อย่างประหยัดพอ ถ้าใครอยากซื้อพี่โอก็ขายต่อในราคาแพงได้นะครับ จีน นอกจากแฮร์รี่พอตเตอร์มาจะเป็นการทำรายได้สูงสุด ทำให้แฮร์รี่พอตเตอร์ภาคแรกถึงพันล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฉายมาประมาณ20ปี แล้วต่อมาก็เอาอวตารเข้ามาไม่กี่สัปดาห์ก่อนเอาอวตารเข้ามาทำให้อวตารกลับมาเป็นภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดของโลกแทนที่ Avengers Endgame ซึ่งครองตำแหน่งมาได้แค่ปีกว่า ก่อนหน้านั้นอวตารครองตำแหน่งมา10ปีนะครับก่อนหน้านั้นไททานิคครองมา12ปี ก็ตอนนี้อวตารกลับมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกอีกแล้วสัปดาห์ล่าสุด Lord of the Ring Lord of the Ring ครับ The Ring มันทะลึ่ง Lord of the Ring ก็ เข้าฉาย ที่จีนกลับมาฉายอีกแต่ไอ้หนังพวกนี้ประเทศอื่นทั่วโลกไม่เห็นจะได้ฉายเลย นี่ Lord of the Ring มีคู่แข่งแล้วนะ Shang-Chi หนังใหม่ของ Marvel ก็เอาใจจีนอันนี้ Lord of the Ring เขามีแหวน9วงใช่ไหม Shang-Chi มีแหวน10วงครับ The Legend of Ten Ring เปิดโฆษณาตัวอย่างใหม่และเอาใจคนจีนน่าดูเลย ก่อนหน้านี้อันนี้ Marvel เอาใจคนจีนแต่ว่าเจ้าของ Marvel ก็คือ Disney ก่อนหน้านี้ก็เคยเอาใจคนจีนมาแล้วด้วยการทำหนังเรื่องมู่หลานแต่ปรากฏว่าไม่ถูกใจชาวจีนหลายๆประการโดยเฉพาะตัวนางเอกคือหลิวอี้เฟยซึ่งสนับสนุนการประท้วงของฮ่องกง ก็ทำให้มู่หลานเจ๊งไปแป๊กไปหลังจากมู่หลานก็ยังมีรายาอีกเรื่องนึงแต่อันนี้ไม่ได้จีนโดยตรงอันนี้เอาใจชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จีนก็ดูไปงั้นๆเพราะว่ายังไงอาเซียนก็จีนก็ไม่ได้ถือว่าเป็นพวกพรรคพวกของตัวเองมันก็เหมือนอีกวัฒนธรรมหนึ่งแค่มีบางประเทศได้รับอิทธิพลบางอย่างของจีนเท่านั้นมีอย่างน้องน้อยเนี่ยจีนชัดๆเลยหน้าหมวยหมวยนะครับก็เลย ตอนนี้จีนก็เลยจะกลาย ไม่ใช่จะกลายแล้วจีนกลายเป็นประเทศ ที่มีอิทธิพลในทุกด้านเป็นอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วนะครับและฮอลลีวูดจะต้องง้อจีนเพราะฉะนั้นเรื่องใหม่ที่กำลังจะเข้าฉายอย่าง Fast 9 เนี่ยโปรแกรมทั่วโลกเขากำหนดมาแล้วเป็นปีๆเรารู้โปรแกรมมาแล้วตั้งแต่ปี2ปีที่แล้วว่า Fast 9 จะฉายกลางปีที่แล้ว เมษาพฤษภาปีที่แล้วแล้วก็เลื่อนคือเรารู้โปรแกรมเรารู้การเลื่อนมาตลอดเวลาแต่ที่จีนเงียบกริบที่จีนไม่เคยมีโปรแกรม Fast 9 มาก่อนอยู่ดีๆวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คณะทำงานของฮอลลีวูด Fast 9 Universal เนี่ยก็เอามา Fast มาผ่านการพิจารณาของจีนพอผ่านปุ๊บประกาศฉายปั๊บและฉายวันที่ 21 พฤษภาคมได้เลย 21 นี่ วันนี้ฉายวันศุกร์ที่ 21 ได้เลย ประกาศที่หลังแต่ฉายก่อนครับในขณะที่ชาวโลกเขาฉาย 25 ของเรา 24 อเมริกา 25 มิถุนายนห่างกันเดือนกว่า 1 เดือนกับอีก 3-4 วันทำให้ เราต้องหลบสปอยให้ดีนะครับเพราะว่าใครๆก็รู้อเมริกาเขาเขียนเลยนะ อเมริกาเขาเขียนเลยว่านักข่าวเขาเขียนสื่อเขาเขียนว่าหลบสปอยให้ดีก็แล้วกันเพราะตอนนี้ฮอลลีวูดไม่แคร์คนอเมริกันแล้วฮอลลีวูดเอาใจคนจีนและเห็นว่าสปอยไปสิก็คือรู้อยู่ว่าที่จีนเนี่ยถ้าได้ฉายจีนก่อนมันจะมีลงในเว็บ มันจะมีสปอยออกมาจากสื่อโซเชียล มันจะมีปากต่อปากออกมาเยอะแล้วมันต้องเข้าหูคนอื่นๆที่ยังไม่ได้ดูทั่วโลกแน่ๆหลบสปอยให้ดีก็แล้วกัน แต่ค่ายหนังก็ไม่แคร์เรื่องนี้อันนี้สื่อเขาเขียนนะพี่โอไม่ได้พูดเอง เพราะ ถ้าหนังที่คนอยากจะดูจริง ต่อให้รู้แล้วเห็นแล้ว คนก็เข้าไปดูเองอยู่ดี แล้วจีนก็ตั้งใจที่จะหวังที่จะฉายที่ Fast 9ก็ตั้งใจที่จะฉายที่จีนมากพร้อมๆกับเกาหลีใต้ ไต้หวัน ฮ่องกง สิงคโปร์ โอ้โห ประเทศในกลุ่มจีนทั้งนั้น เวียดนามนี่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มจีนเหมือนกันนะครับ กึ่งจีน เวียดนามสำคัญกว่าไทยนะ เวียดนามได้ฉายพร้อมๆกัน และกลุ่มประเทศในตะวัน <coughs> กลุ่มตะวันออกกลาง เพราะกลุ่มนี้ถึงไม่ใช่จีน แต่ว่าเขารวย แล้ว Fast ก็เป็นที่นิยมมาตั้งแต่ Fast 7 ที่มันพุ่งรถพุ่งอาคารดูไบอะครับ ตึกดูไบ น่ะ ตะวันออกกลางชอบ Fast อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น Fast 9 จะฉายในกลุ่มประเทศที่ชอบก่อน เพื่อให้เปิดตัวได้รุนแรงที่สุด และในประวัติ Fast 9 ก็ทำเงินที่ Fast ต่างๆ ก็ทำเงินที่จีนมากกว่าที่อเมริกา หนังใหญ่ๆของ อเมริกาและฮอลลีวูดต่อไปตอนนี้เขาได้ทางออกแล้ว ต่อไปเขาไม่มีทางออก ต่อไปอเมริกาสมัยปีที่แล้วเนี่ย อะไรที่ถ้าอเมริกายังไม่ได้เปิดก็ไม่ยอมฉายให้ชาวโลก แต่ตอนนี้เขาคิดแล้วว่าต่อให้อเมริกาไม่เปิด ตอนนี้ก็ยังเปิดไม่ครบและทำท่าว่าจะปิดอีกนะครับ เขาก็ฉายที่จีนได้ แค่จีนประเทศเดียวก็คุ้มทุนแล้ว อย่างก็อดคองนี้ลงทุน 165 ล้าน ตอนนี้ ที่จีนเองก็ 177 ล้าน เฉพาะที่จีนประเทศเดียวก็ทำเงินเกินทุนสร้าง แล้วถ้าเขาบอกว่าอยากจะบวกค่าการตลาด บวกค่า โปรโมชั่น ค่าส่วนแบ่งกับโรงหนัง เขาจะต้องได้มากกว่าทุนสร้าง 2 เท่า ถ้าไม่ได้ฉายที่จีน ฉายที่อื่นๆทั่วโลก เรื่องนี้ก็จะทำเงินแค่ 200 กว่าล้าน ไม่คุ้มนะครับ จีนประเทศเดียวเท่านั้นที่ทำให้ หนังฮอลลีวูดอยู่ได้ แล้ว เรา จะเกลียดจีนได้อย่างไร <laughs> แต่บางทีก็แอบคิดนะว่า คิดเหมือนคนที่คนอื่นคิดแหละว่าจีนเอาเชื้อมาปล่อยให้ทั่วโลกเพื่อตัวเองจะได้ยิ่งใหญ่คนเดียว อันนี้คนอื่นคิดพี่โอไม่ได้คิดนะ ก็แค่แอบคิดตามว่า มันก็คือคนที่ได้ประโยชน์จากงานเนี้ยได้ประโยชน์จากโควิด -19 มีประเทศจีนประเทศเดียวเท่านั้นในโลก แม้แต่ญี่ปุ่นเองก็แย่ เกาหลีก็แย่ คู่แข่งต่างๆแย่หมดเลย เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า หรือ WHO ก็จะเป็นพวกจีน เพราะว่ายืนยันมั่นเหมาะว่า ไม่ใช่ไวรัสนี้ไม่ได้ปล่อยมาจากห้องแลบจีนแน่นอน หรือ จะเป็นการ พลาดพลั้งของอเมริกาเองที่ตั้งใจจะใส่ร้ายจีนแล้วตัวเองก็โดนอ๋อเราคิดไปได้หลายอย่างครับเราไม่คุยกันเรื่องการเมืองดีกว่าพี่โอไม่อยากให้ช่องนี้เป็นช่องของความขัดแย้งก็บอกได้ตามตรงถึงพี่โอจะมีเชื้อจีนพี่โอก็ไม่ชอบบางอย่างของจีนพี่โอชอบดูหนังฮอลลีวูดพี่โอก็ไม่ชอบบางอย่างของอเมริกาพี่โอเป็นกลางตลอดไม่ว่าจะเรื่องไหนนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเข้าข้างคนที่ชนะเสมอ ขอบคุณครับ <laughs> อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวสนุกกับของสะสมและสนุกกับภาษาไทย สนุกกับธรรมะด้วยแล้วกันมาเป็นเพื่อนเฟสสนุกกับไลฟ์สไตล์นะครับไลฟ์สไตล์คือไม่มีสไตล์ ใครบอกว่าจะให้พี่โอคุยเรื่อง ถึงวันธรรมะจะให้คุยเรื่องพระธรรมกรพระ พุทธ สุริยเทพไม่เอานะครับมีแต่นิติเทพแล้วก็พระศรีอานพระพี่โอขอไม่พูดถึงนะครับไม่ออกความเห็นเรื่องนี้มีความเห็นแต่ไม่มีคำพูดนะครับไม่อยากจะพูดเลย ครับพบกันในคลิปต่างๆถ้าไม่เจอไลฟ์ใหม่คลิปใหม่ย้อนกลับไปดูไลฟ์เก่าคลิปเก่าได้ครับเป็นสมาชิก YouTube Premium หรือไม่ก็ดูคลิปของพี่โอได้ยาวๆกดติดตาม Subscribe ไลค์วิวแชร์กดกระดิ่งและมาเป็นเพื่อนเฟซกันด้วยนะครับ youtube.com/oknitithep facebook.com/oknitithep และ facebook.com/nitithepok ถือโค้กป๊อปคอร์นเป๊ปซี่เข้าโรงหนัง ก็เอาออกมาทิ้งให้เขาด้วยหรือสะสมภาชนะตามอัธยาศัยอ้อ ยังมีเรื่องที่ลืมพูดคือตอนนี้มัน380ล้านแล้วใช่ไหม390มันเกิน400ล้านแน่เราฉลองไปเลยนะครับก็อดซิลล่าปะทะคองเป็นหนังที่ได้400ล้านเป็นเรื่องแรกของหนังฮอลลีวูดในยุคโควิด pandemic ครับแล้วเท่านั้นยังไม่พอเมื่อต้นปีพี่โอคุยเรื่อง ทอมแอนด์เจอรี่แล้วพี่โอก็พูดพลั้งปากออกมาว่าหนังเรื่องนี้จะได้เป็นหนัง100ล้าน ของโลกอย่างแน่นอนพี่โอพูดคำว่าเรื่องแรกด้วยนะแต่ว่าอันนี้เรื่องแรกมันไม่ใช่แล้ว แต่เรื่องนี้ก็ได้ถึง100ล้านแล้วนะครับรวมทั่วโลกได้100ล้านแล้วดีใจด้วยเราไม่ผิดคำพูดแล้วถึงจะผิดนิดนึงว่าพี่โอรู้สึกจะไม่ได้พูดคำว่าเรื่องแรกนะได้100ล้านอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึง รายา ตอนนี้90กว่าล้านแล้วแล้วอีกไม่กี่วันก็100ล้านก็ถือว่า100ล้านไปได้ฉลองนะครับใครที่เป็นคอหนังก็สามารถฉลองให้กับก็อดซิลล่าปะทะคองฉลองให้กับรายา and the Last Dragon หรือว่ายาย่ากับมังกรตัวสุดท้ายแล้วก็ฉลองให้กับทอมแอนด์เจอรี่นำแสดงโดย โคลอี เกรซมอลเลตนะครับก็เจอกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆครับสำหรับคลิปนี้ถ้าจะไปฉลองนะครับก็ ดูแลตัวเองด้วยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตลอดเวลาไม่ว่าจะจับอะไรปุ๊บล้างปั๊บเลยพี่โอนะครับใส่หน้ากากตลอดเวลาอยู่ห่างจากคนอื่นให้มากที่สุด ถ้าจะไปซื้ออะไรมาฉลองเซเว่นเขาปิด 5 ทุ่มนะครับดูเวลาด้วยพบกันใน คลิปต่างๆขอบคุณครับสวัสดีครับ